สวัสดีครับ อาจารย์ทุกท่าน คนมักนกเขาทุกท่านเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งนกเพศเมียครับผม พร้อมผสมที่ไข่ลมแล้วเนาะครับเนาะ ก็มีแบ่งอยู่ประมาณห้าพ่อเนาะครับเนาะ มีโฟโต้ครับผม โฟโต้เป็นน้องของ 4K ครับผม โฟโต้ ปูดิน ซีตา รีโฟครับผม ห้าสายเนาะครับเนาะ ที่จะมาแบ่งตัวละสายครับผม นกพร้อมผสมครับ นกพร้อมผสมแล้ว โฟโต้ก็มีพี่น้อง มีครบเลยครับ ห้าสาย อันนี้ม้วนลูกครับผม ลูกประมาณ 4 เดือน 5 เดือนเนาะครับเนาะ ก็ลูกเพศผู้เพศเมียแล้วครับผม ชุดนี้ก็ได้ ชุดนี้แยกผู้แยกเมียแล้วครับ เป็นตัวผู้ทั้งสองครับ อันนี้ลูก 4K นะครับ หมอนี่ ไอ้ลูกโฟโต้ครับผม อันนี้ลูกซีตาครับ สายอ่างครับผม คู่แล้วแต่ว่าบ่มีอ่างตัวนี้ เพศผู้ครับ งามๆ พี่น้อง ตัวมุกตัวไข่ดีครับ ยาวอาดลาดเลยพี่น้อง หางยาว ตัวนี้ก็คู่อย่างเดียวพี่น้อง บ่ค่อยเรียกปานใดครับ นกตัวนี้ รอขึ้นชานครับผม เอาไว้ประมาณ 4 เดือน 5 เดือนแล้วนกตัวนี้ครับ เพศผู้ครับ ส่วนม้วนนี่พี่น้อง มีแต่ลูกออโต้นะครับเนาะ ในนี่ ออโต้ มีโฟโต้อยู่ตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ ไล่คู่กันเจิดจาดเจิดจาดแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ มีแต่สิได้แยกออกหั่นละ มุนเบิด ไล่คู่กัน ชิงกันเป็นใหญ่เด้ ส่วนชุดนี้ก็ยังอยู่นำแม่นำพ่ออยู่นะครับเนาะ กินอาหารเองเป็นแล้วครับ นี่กำลังจะหากรงแยกออกไป หาตัวครับ กินอาหารเป็นหมดแล้วนี่ รุ่นเล็กล่าสุดครับ ส่วนในนี่พี่น้อง มั่นใจว่ามีตัวผู้หนึ่งตัวอยู่ในนี้นะครับเนาะ ลูกซีตาสองตัวครับ ไล่คู่คู่หมู่ละตัวหางยาวนี่ครับผม คุมหมู่แล้วยามมื้อแลงทวนทานทวนทานแล้วนี่ เพศผู้แน่นอน ดูจากขาจากหัวครับผม น่าจะเพศผู้ครับ อันนี้ออโต้นี่ครับผม ยังบ่ทันฮู้เพศชัดเจน ม้วนนี่สร้อยกำลังออกนะพี่น้อง ม้วนนี่ เอ้ย ลูก 4K ก็มีครับ ประมาณสามสี่คู่อยู่ในนี่ 4K โฟโต้ ปูดินมีสองครับในนี่ ปอกม่วงครับ อ้ายเขาขุนช้างนะครับเนาะ ที่เอาไปฝึกอยู่ซุมื้อนี้ ลูกปูดินครับ โฟโต้ มีเบิดครับนี่ โฟโต้ก็มี ปอกดำครับ ปอกดำๆ สวยๆ เลย กำลังอันนั้น บ่อึดนกเล่นล่ะพี่น้องปีนี้ ปีหน้าแม่น บ่แม่นปีนี้ <laughs> ส่วนซุมนี้เป็นลูกป้อนครับพี่น้องนี่ ป้อนไว้สี่ครับ แยกออกแล้วหนึ่งครับผม ลูกป้อนเชื่องๆ เลย ลูกโฟโต้ทั้งสี่ครับ เอามาป้อนเอง อ้ายกับน้องเขา น้อง 4K ครับ แม่เดียวกันครับ กำลังงาม เอา มื้อนี้ว่าสิมาแบ่งนี่ล่ะ แบ่งนกเพศเมียพร้อมผสมเนาะครับเนาะ ห้าสายเนาะครับเนาะ ห้าสาย มีโฟโต้ ซีตา ปูดิน ออโต้ ดีโฟครับผม อย่างละตัวครับผม นกพร้อมผสมในราคา 2,500 ครับผม โอเคเนาะครับ 2,500 รวมส่ง มีอยู่ห้าสายครับผม ตัวละ 2,500 พร้อมส่งครับ มีห้าตัว แบ่งแค่ห้าตัวครับผม เพราะว่าจะเอาตังค์ไปซื้อนกมาเลมาเล่น <laughs> เพราะว่านกต่อขายไปเบิดแล้วเด้พี่น้อง บ่มี มีแต่นกฝึกบาดนี้กระเทินครับ นกอายุน้อยเล่นบ่แซ่บ เล่นเยาะๆ หย่องๆ แล้วครับพี่น้อง ตามนกอายุนั่นแหละ พุ้นละ ปีหน้าพุ้นละ เพิ่นตั้งใจเก่งนะครับเนาะ สำหรับนกฝึกปีนี้ครับ เอา มีห้าสายเนาะครับเนาะ ในราคา 2,500 รวมส่ง ปล่อยห้าโตครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ